ทุกๆเช้า9 นาฬิกา
โอ้ โอ้ยร้อน เหี้ยสนุกว่ะแต่แม่ง ง่วงๆไม่รู้อ่ะ
ร้อนยิบหายของในไมโครเวฟเนี่ย
กี่โมงวะเนี่ย
จะตี 2แล้วตี 2เหี้ยเวลาหากินกูนี่
ทำไมวะ
ฮาว่ะแม่งพี่
โอ้ยเหี้ยเล็บขบ
เออปีให้ไหม
เฮ้ยตั้มไปแล้ววะ
เงียบ
ตั้มอุ้ย แม่งหลับกลางวันนี่นะ
เดิน
ตามไปเชียร์กันมาตื่นมา
นอนเหม็นเชีย จับจิตแม่งซะหน่อย เร็วเร็ว
ง่วงไม่ไปไปเถอะ
มึงอะไรแล้ว
ไม่ไปจริงเหรอ
เออไปไปเถอะ
เอาวันนี้มาร้องเพลงโดมในดวงใจกัน ก็เพลงโดมในดวงใจอ่ะเป็นเพลงที่กล่าวถึงพ่อปรีดี ตอนที่พ่อปรีดีอ่ะโดน ส่งตัวออกนอกประเทศอ่ะแล้วก็แบบสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งที่เป็นคู่กับธรรมศาสตร์ก็คือแม่โดม ก็วันนี้ก็เดี๋ยวให้ร้องเพลงโดมในดวงใจ แต่ร้องให้แบบเข้าถึงอารมณ์อ่ะ
2 3 4
ใช่ เลย โดนใจฉันเลย ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยไป ถูกใจ เอาเฮ้ยตั้มร้องด้วยกันดิ ใช่ เลย คือเธอแน่นอน บอกกันได้เลย ที่เคยต้องการ ประมาณนี้เลย ใช่เลย ต้องสวยขนาดนั้น ต้องหวานขนาดนี้ ทุกอย่างกำลังดี คนนี้ใช่เลย
สีเหลืองแดงอาภัสรันลา เป็นสีสอก่อวิชามหาศาลสีเหลืองแดงจะยิ่งใหญ่ในตำนานเนื่องด้วยการรวมรักสามัคคี สีเหลืองแดงนี่หรือคือธรรมศาสตร์
ได้ชูชาติเกียรติทุกถิ่นที่
เกียรติกำจรกำใจจากทั่วชาตรีทรงศักดิ์ศรีเรื่องวิชากิจยาการ
โตมึงนี่ยังเก็บตังค์ไม่ได้ใช่ไหม เก็บโคตรยากแม่ง ไปตาตายเลย
มาตาตายแล้ว
รักของฉันเริ่มต้นเมื่อวันนั้น วันที่ฟ้างดงามมันเป็นใจ เดินใจลอยคนเดียวไปตามลำพังไม่มีใคร
พวกแกเล่นกลุ่มอะไรกันวะ กูดู A B รู้ว่ากลุ่ม A B อ่ะเขาบอกว่าเนื้อคู่ได้ผู้ชายผิวเข้มจริงเหรอ ผิวเข้ม
เห็นแล้วน่ารักดีและในนาทีที่สบตามัน ใจฉัน จากวันนั้นมันทุกวันมีความหมาย มันสดใสทุกครั้งที่คิดถึงเธอ